ขอจริตท่านขุน
จะทำได้ไหมเนี่ย
แล้วเรื่องนี้นะ ไม่ต้องอะไรเลยแค่พูดชื่อเรื่องก็ดัง พี่สัมภาษณ์มาแล้วทุกคนครับผมของค่าย
ครับ
ลีเนี่ยคือเขาเรียกว่าเป็นแบบอ่ะตัวสำคัญสุดเอาไว้ท้ายสุดอะ
เออเอาไว้ปิด
ตัวปิด อยากถ่ายให้ติดเพราะมันบ้างก็เลยยื้อให้อยู่ก่อนหลังจบงานเพราะอะไรรู้ปะคนน่ะชอบลือว่ากลัวไม่คบกันมาแล้ว
ก็ก็ไม่ได้คบกันจริงๆตั้งแต่แรก
ก็เขาโด่งดัง
ระหว่างที่เรารอเจอน้องๆเราก็เรียกได้ว่ามาหาอะไรกินจุบจิบก่อน
ฉันจะบอกว่าผัดไทยอร่อยมาก
ได้เลยค่ะอันนี้คือน้องนักเขียนฉันนี่แหละกินไม่ได้กินอันนี้ดีกว่าวุ้น เออนี่ครับเพราะ
ต้องรีวิวรีวิวด้วยเหรอ
อันนี้คือผัดไทยเหรอ
ใช่จะเป็นผักกินได้เลย
มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเจอน้องๆกันแล้วนะคะหลังจากที่เราอ่ะมาสายแต่เราก็ยังอยากเจอน้องๆได้ไหม เราก็เริ่มต้นที่ สวัสดีค่ะกามิว
สวัสดี
สวัสดีค่ะคุณสายลาวคิดถึงอะไรอ่ะ เป็นไงบ้างคุณ ของคุณจะ on air ตอนไหน
เริ่มถ่ายเริ่มถ่ายต้นเดือน
สู้ๆนะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับ อะไรครับ เฮ้ย คุยมาแล้ว
เฮ้ยไม่ต้องคุยด้วยเลยคน เป็นไงบ้าง happy
happy ครับ
enjoy
enjoy
อยู่ไหนกันเนี่ยอยู่ข้างในกันเหรอ
ใช่
อยู่ไหนนะวะ
ข้างในนี้
เราเดินเข้าไปข้างในไหม
ไปไป
เจอโจทย์
ทุกคนหา
โดนจับเลย
ไม่ได้เจอกันนานมาก เจอครั้งที่แล้วคุณมาเตาะแฟนผมนะ
เฮ้ยเฮ้ยเลยเหรอ
แฟนในซีรีส์
เลยเหรอ
แฟนในซีรีส์
สไตลิสต์เนี่ย
รับเชิญ
เฮ้ยแต่ว่าเฮ้ยท่านคุณสวัสดีค่ะ
สวัสดีแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปถ่ายรูป
ไปเลยไปเลยลูก
ถ่ายรูปก่อน
ไปเลยไปเลย
สวัสดีสวัสดีสวัสดีค่ะ ยังไงสีเล่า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 
เราเกิดจากอะไรก่อนดี
จี แอล แต่เพียงผู้เดียว ถ้าเธอไม่เด็ดจริงเธอไม่ได้คัดเลือกมาเล่นแต่เพียงผู้เดียวนะ ชื่อเรื่องว่า
แอปแต่
รักเล่นกล
รักเล่นกลใครเป็นคนเล่นกล
เล่นทุกคน
เฮ้ย
โอ้เลยก็เกิด
ไม่ใช่เอาเอาละก่อนแล้วก่อนรักเล่นกลมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเนี่ยเล่าสิยังไง
มันเป็นเรื่องระหว่างเพื่อนสองคนเนาะเป็นเพื่อนสนิทกันสองคนที่เติบโตมาด้วยกันในบ้านหลัง
คือโตมาด้วยกันในบ้านหลังเดียวกันเลยแล้วไงต่อ
คือเราเนี่ย
ฐานะต่าง
ฐานะต่างกัน
หนึ่งรวย
อีกคนนึงรวยมากคือคนดูเจ้าหญิงส่วนอีกคนนึงก็คือ ยาโจกเข้าใจป่ะเออแล้วไงต่อลูก
เราก็คือเกิดความรักขึ้นใดๆระหว่างทางแต่ด้วยความสนิทกันเราก็อาจจะแบบเฮ้ยอีอะพูดอะไรยากอ่ะเพราะเรากลัวว่าความสัมพันธ์มันจะเปลี่ยนไปถ้าเราพูดอะไร
จากเพื่อนเป็นคนรัก
ใช่
ขอทายได้ปะใครจนใครรวย พี่ขอทายว่า
กดดันนะเนี่ยมีเพชรไหมเนี่ยโชว์เพชรก่อน
ใครเล่นเป็นใครบ้างอะใครเล่นชื่อ
อ่าฉันน่าชื่อเสียงเพลง
เสียงเพลง
วันวิวาค่ะ
เราชื่อรวยทั้งคู่
เออ
อ่านทายมา
วันวิวารวย
คือว่าหลังจากอาจจะรวยใช่ปะ
เออ
ลูกหมีก็เป็นเป็นลูกสาวแม่บ้าน
แล้ว
ด้วยช่วงวัยมันเลยทำให้เราแบบ
เกิดเหตุการณ์
ใกล้ชิด
ใกล้ชิดเสร็จปุ๊บอ่ะมันก็เกิดเหตุการณ์ด้วยครอบครัวซะน่าล้มละลาย แล้วพ่อก็ฆ่าตัวตายจากใน teaser เลย
จากที่รวยมหาศาล
ใช่จากที่รวยมหาศาล
จนต้องมาพึ่งแม่วันวิวาห์ เล่าก่อนเอาถามถามแค่นี้เลย พอวันที่รู้แล้วต้องมาเล่นคู่กันจูนกันยังไงบ้าง
เราอะสนิทกันอยู่แล้ว ความ
จริงเหรอ
ใช่สนิท
ใช่สนิทกันอยู่แล้ว
แสดงว่าเขาเห็นเคมีจากที่เธอสนิทกันแน่เลย อ่ะฝากหน่อยว่าอะไรยังไงติดตามได้ที่ไหน
เออก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะคะ Affair รักเล่นกลค่ะเป็นผลงาน girl love เรื่องแรกของพวกเรา
ของพวกเราแล้วก็
ค่ายด้วย
ใช่ของค่ายด้วย ก็อยากให้ทุกคนติดตามนะคะ
ชอบก็อวยไม่ชอบก็
อวยอยู่ดี
ไม่ชอบก็
อวยอยู่ดี ไม่ชอบก็ต้องอวยอยู่ดี
ฝากด้วยฝากติดตามน้องด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเป็นยังไง
เรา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 ขอจริตท่านขุน
จะทำได้ไหมเนี่ย
ตอนไหน คือจะบอกงี้ ท่านขุนเนี่ยเอาเป็นจริงปะเนี่ยเป็นคนเอามาให้นะ รู้ปะ
ไม่รู้
เออเนี่ยรู้เพราะเนี่ยโทรบอกตั้งแต่วันแรก
ว่า
ว่าเธอฉันหานิยายให้เธอได้แล้ว แล้วเรื่องนี้นะ ไม่ต้องอะไรเลยแค่พูดชื่อเรื่องก็ดังเลย เพราะว่าหน้าปกนิยายอะ มันคือเรา
เราก็ไม่ค่อยมั่นใจซะด้วยสิ
ไปสัมภาษณ์ ถ่ายไม่รอดมาแล้วรู้สึกถูกจริตกับตัวละครท่านขุนไหม
ถูกจริตแต่ว่าเอาจริงๆนะด้วยความที่แบบคือพอตอนถ่าย energy เขา เยอะกว่าเรามาก
เยอะมาก
มากมากคือตอนถ่ายเหนื่อยมากหม่อมโกศลดีใจที่มีขุนวรเดช
อ้าวเฮ้ยเราชนะเนาะสวย สวยไปเลยไม่แต่คือจะบอกว่าดีใจมากที่พี่นัทได้เล่นเรื่องนี้ ดีใจมากจริงๆเพราะว่าเอาจริงๆคือแบบเราอะรักเราอะรักรักนิยายเรื่องนี้มากแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากให้พี่นัทได้เล่น อ่านั่นแหละฝากติดตามเรื่องนี้ของพี่นัทด้วยกับของพี่ปิงด้วยนะคะฉันนี่แหละคือท่านขุนที่สวยที่สุดในสยาม ฝากด้วยขอบคุณครับ ยังไงลูกกี่เรื่องเล่าสิ
สองเรื่อง
สองเรื่องคือ Pit Babe สองกับ
สิงสาลาตาย
ที่ห้อยๆอยู่คือมึงเหรอท็อป
ที่ไม่มีรูปท็อปตรงนั้นคือท็อปห้อยหัว
ห้อยอยู่เหรอ
มีท็อป ขึ้นแล้ว
เล่นเป็นเรื่องเล่นเป็นชื่อว่า
เล่นชื่อว่าดาริน
ว้าย
รู้จัก
ไม่ไม่เคยจากดาวิ ดารินยังไงดารินยังไง
ดารินเป็นหมอนิติเวช
เออเพราะนั้นก็แล้ว character ดารินต่างกับตัวหนูบ้าง
เป็นความลับ
ความลับรอติดตามในเรื่อง
ใช่เราติดตามในเรื่อง
แล้วคือยังไงแล้วคือตอนที่ไปถ่ายน่ากลัวไหมเอฟโฟเอฟเฟกอะ
น่ากลัวมากเพราะว่าเพราะว่าแบบมันมืดแล้วมันเป็นป่า
เออคู่ใครในเรื่อง
โคตรพี่แมคเคิล
เฮ้ยไม่คิดจะเปลี่ยนมั้งเหรอ
เป็นความลับพูดหรือเปล่าไม่รู้เมื่อกี้พูด
เออ เมื่อกี้มันบอกว่าก็อยากเปลี่ยนอยู่ ไมเคิลไมเคิลมาดูคลิปนี้ไมเคิลอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวให้น้องไปพักดีกว่าฝากติดตามด้วยมีสองเรื่องก็คือสิงสาลาตายกับ
ไปตามได้ครับ
Pit Babe สองเออขอบคุณครับขอบคุณครับ love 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 คือจะบอกว่า
กลับมาแล้ว
ตั้งแต่มีงานประกาศออกมาว่ารักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวอ่ะเขามีงานแถลงข่าวเอยใดเอยก็ยังไม่เคยได้ไปเจอ
อ่าจริง
แต่มาวันนี้รักนี้ไม่มีถั่วฝักยาว
ครับ
ยังไงสีเล่นเป็นอะไรยังไงในเรื่องเล่าก่อน
เล่นเป็นเชฟโอ่งครับ
เป็นเชฟอันเนี้ย
ใช่
เล่นเป็นปาวานครับเป็นนายแบบ
ตาวานเป็นนายแบบ
สุดหล่อด้วยก็ตกงานตกอับ
อะไรวะ character มันดูซับซ้อนแต่ว่าจริงๆคือคำว่ารักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวมาจากไหน
แต่ว่าไม่เกี่ยวกับการผัดกะเพราครับเกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลย
เกี่ยวผัดกะเพรา
เกี่ยวกับผัดกะเพราเนี่ย
ฉันว่าอาขอเดาได้ปะ
อาดาวอาลองเดาลองเดา
เชฟอะทำผัดกะเพรา แล้วก็อาจจะต้องทำเสิร์ฟนั่นนี่ให้กับ ให้กับทุกคน
อ่า
หนึ่งในนั้นก็คืออีนี่ด้วยยายนี่ด้วยยายยายนายแบบตกกลับเนี่ย
อ่า อ่า
ซึ่งเขาอะน่าจะเป็นคนที่เกลียดกะเพราที่มีถั่วฝักยาวมากๆ
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวรอติดตาม
คือก็คือ เนี่ยเขาเป็นนายแบบเราเป็นเชฟเจ้าของร้านอาหารที่แบบขายแค่เมนูกะเพรา
เป็นนายแบบ
อ่
ใช่
อ่าและคนเนี้ยเขาชอบกินกะเพราเขาก็
า
กินกะเพรามาก
ตะเวนกินกะเพรา
ตะเวนกินจนเป็นนายแบบใช่ไหมกินจนเสียหุ่นมันเสีย
เออ
อ่า
ตกอับเอ้ย
จนเละเลยเหรอ
งานแบบตกไม่มีงานเลย
เออ
ก็เลยต้องมีภารกิจ เออเข้าไปใน
อ่าได้รับภารกิจ
เข้าไปในร้านของเชฟโอ
อ่าแล้วยังไงต่อ
ไปเป็นลูกมือเชฟโอ
ไอ้แต่ว่าก็คือเรียกได้ว่าเป็นอีกเป็นนิยายอีกเรื่องหนึ่งนะที่ประกาศออกมาแล้วทุกคนฮือฮาเพราะว่าเรื่องนี้ก็คือคนอ่านนิยายเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับได้รับรางวัลชนะเลิศด้วย
ใช่
เออถามนิดนึงสิ
ครับ
รู้สึกไงบ้างที่เราได้ขึ้นมาเป็นตัวหลักแล้ว เป็นแบบว่าตัวนำของเรื่องเลย
ก็ จริงๆความรู้สึกแรกผมรู้สึกดีใจครับดีใจที่ขอบคุณสำหรับโอกาสครับเป็นโอกาสที่ดีสำหรับ
ดีใจใช่
เก้า
เราสองคนมากๆครับที่ได้มาทำงานตรงนี้แล้วก็ได้กลับมาคู่กันอีก จากเรื่องที่แล้วที่มีพิทเบฟ
happy ไหมพี่สายลับ
happy ครับ happy ก็ฝากเอ่อรักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวนะครับผมก็เดี๋ยวจะเริ่มถ่ายทำกันละแล้วก็อีกไม่นานครับจะได้ชมกันแน่นอนรับรองว่า ในเรื่องเนี่ยคือแบบว่าเผ็ดร้อนเหมือนกะเพราแน่นอน
เอ้ย
นะครับ
ก็ฝากติดตามครับทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับเริ่มวันที่ห้ากรกฎาคมครับฝากติดตามด้วยนะครับเวลาสี่ทุ่มสิบห้านาทีครับวันศุกร์
อ่าเพราะฉะนั้นฝากติดตามด้วยนะคะเย้ขอบคุณค่ะในที่สุดเราก็ได้เจอกับ
ขอบคุณครับ
ผู้ชายร้ายเอาไม่ใช่อันนั้นลี กลับมาที่เราดีกว่าไม่ใช่สัมภาษณ์น้องไปแล้วกี่เรื่อง
หมายถึงว่า line up line up ครั้งนี้
เล่นกี่เรื่องเล่นกี่เออแล้วครั้งนี้
สามเรื่องครับผม
มีเรื่องไหนบ้างครับ
มีเอ่อรักนี้ไม่มีถั่วฝักยาว
รักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวเล่นเป็น
อ่าเล่นเป็นนับหนึ่งเชฟขนมหวาน
นับหนึ่งเชฟขนมหวานอยู่ในร้านไหม ไม่อยู่
คือคือเป็นออกแนวว่าในฟังก์ชันตัวละครเนี่ยคือเป็นเป็นเพื่อนฝั่งเชฟ
เออ อ่าเป็นคนฝั่งพระเอกไอ้ฝั่งฝั่งฝั่ง
เป็นคู่คิดคู่ใจแบบแบบว่าเป็นเพื่อนซี้น้องน้องสนิทอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่าเข้าใจเข้าใจ อืมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง
อ่าเรื่องต่อมาเป็นเอ่อสิงสาลาตาย
อุ้ยเรื่องนี้นี่เล่นคู่กันอีกแล้วกลับมาคู่กันเหมือนเดิมเรื่องนี้เล่นเป็นอะไร
เรื่องนี้เล่นเป็นชื่อเซครับผมเป็นตำรวจผมเป็นตำรวจแต่ว่าเหมือนเป็นตำรวจหมอ
เป็นเพื่อนฮาเว
เป็นใช่คือเพื่อนเพื่อนสนิทของสิงหา
เออ
แล้วก็เอ่อเป็นเหมือนอยู่ในหน่วยของพิสูจน์หลักฐาน
ก็คือได้เจอกัน
ได้เจอกับ
อีกแล้วครับ
ใช่ครับ
แต่ก็ต้องรอติดตามเพราะเรื่องนี้น่าดูมากอ่ะอีกเรื่องหนึ่งของคุณ
ครับ Pit Babe สอง
นี่มาครบเลยสิบสองคน
มาครบครับ
เรื่องนี้ก็เล่นเป็นตัวละครเดิม
เป็นไอ้น็อตเหมือนเดิม
Energy ก็มาเหมือนเดิม แต่รอบนี้เขาจะสมหวังไหมนี่แหละที่ต้องมารอติดตาม
อันนี้จริง
ทำอย่างนี้ให้ดูเลยทำอย่างนี้ให้ดูทำอย่างนี้ให้ดู จิ้มแกให้ดูเลยจิ้มแกให้ จิ้มแกน้อง เอาตังมากูทำให้แล้วนะทุกคน
ฝากติดตามครับก็รักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวนะครับ สิงสาลาตายแล้วก็ Pit Babe สองแล้วก็รวมถึงเรื่องอื่นๆของ Change Original ด้วย
เออฝากด้วยนะครับผม
ครับ
อยู่กับน้องเบน
โอ้ยสวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีครับ
โอ้โหท่านผู้บริหารเลย
อ่ะกลับมาที่คู่ของเราดีกว่า
ครับ
ยังไงสีโปรเจกต์ปีนี้มันมีกี่เรื่องอะไรยังไงเล่า
เราก็เป็นหนึ่งในหกเรื่องนะครับจากโปรเจกต์ของ Change
ใช่
ก็จาก Pit Babe ที่ผ่านมาอย่างที่พี่เอพี่ชอตบอกเราเจอกันแค่ไหน
นิดเดียวอ่ะ
แค่ลิปปิดปั้งแค่นั้นแหละ
เออ
ว่าแฟนๆอาจจะเห็นเคมีของเรา
ซีซั่นสอง part สองมันยังไงล่ะ
ซีซั่นสอง
มันก็ควรจะได้ปะแห่มกันมากขึ้นไหม
ก็
ปะ
ก็รอลุ้น
เออ
รอลุ้น
เพราะว่า pilot ที่ออกมาก็คือเนี่ยผมอาจจะมาดีหรือว่าร้ายก็ได้
เข้าใจ
แต่เขาเนี่ยอยู่ฝั่งดีซะแล้ว
อ่า
แล้วการกลับมาเนี่ยพอมาเจอกันมันจะยังไง
จริงๆผมอยากเล่นร้ายมากเลยร้ายแบบร้ายสุดๆ
เอาแบบร้ายเลยเหรอ
ซีซั่นแรกไง
ไม่ได้ร้าย
มัน ไม่ได้ร้ายแค่อยู่ฝั่งร้าย
แค่อยู่
ใจเจ็ดใจอ่ะ
ดี
เพราะฉะนั้นก็คือฝากติดตามน้องๆด้วยเออฝากแบบว่าเขาเรียกว่าทั้งตัวละครแล้วก็ฝากทั้งแบบชีวิตจริงด้วยก็ไป support น้องกันเยอะ
ขอบคุณมากครับก็ฝากถั่วฝักยาวแหละเรื่องแรกที่ on air ห้ากรกฎาคม
ๆเออเอาเพราะฉะนั้นฝากติดตามน้องด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคนไปติดตามน้องๆกันนะฮะ
ครับ
ฉันมันแค่ผู้ชายร้ายๆยา
ยา ยา นี่ล่ะ
อันนี้นะนี่ล่ะกับพวกเราผู้ชายร้ายๆและเราสหายทั้งหลายนะฮะ
นี่มันไม่มีคน
เชื่อปะ เชื่อปะ
ไม่เชื่อ
พี่สัมภาษณ์มาแล้วทุกคนครับผมของค่าย
ครับ
ลีเนี่ยคือเขาเรียกว่าเป็นแบบอ่ะตัวสำคัญสุดเอาไว้ท้ายสุดอะ
เอาไว้ปิดเอาไว้ปิด
เล่นกี่เรื่องปีเนี้ย
ปีนี้เล่นทั้งหมดสามเรื่องครับ
เฮ้ยสามเรื่องมีเรื่องอะไรบ้างครับ
สามเรื่องนะฮะมีเรื่องรักนี้ไม่มีถั่วฝักยาว
รักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวแล้วเล่นเป็นถั่วฝักยาวก็คือไม่มีในเรื่อง รักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวมาเรื่องที่สอง
ฉันนี่แหละท่านขุนที่สวยที่สุด
ฉันนี่แหละท่านขุน
เล่นเป็นเรือนบ้านเรือนในนั้น
หลังคาจากเล่นเป็นหลังคาจาก
ไปจากดีกว่าไปจาก
ฉัน
อ๋อโอเค เล่นสามเรื่องก็คือมีอย่างที่บอกเลย รักนี้ไม่มีถั่วฝักยาว ท่านขุนแล้วก็ Pit Babe
Yes.
เอารักนี้
ต้องบอกด้วยนะว่า Pit Babe อ่า Pit Babe สอง
Pit Babe สองรักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวเล่นเป็นเรื่องชื่อว่า
เล่นเป็นตัวออโต้
ออโต้เป็นยังไงออโต้
ก็เป็นเชฟอ่าเป็นเชฟไอ้นี่
ทีมเชฟเหมือนกันเหรอ
เชฟคนจีน
อ๋อ
เชฟคนจีนแล้วก็แบบอยากมาท้าทายเพื่อมาอ่าพิสูจน์อยากมาลองทำอยากมาลองทำผัดกะเพรา
อ่าเรื่องที่สองเรื่องที่สองเรื่องอะไรนะ
เรื่องที่สอง
ท่านขุนเฮ้ยอันเนี้ยฉันประทับใจมาก
อันนี้คือมันมีความยากสองเรื่องนั่นก็คือ การต้องฟิต
เบอร์ใหญ่
เบอร์ใหญ่เบอร์ใหญ่
เพราะน้องหุ่นดีมาก
จะบอกว่าตอนนี้ฉันอ้วนมาก
จริงเหรอ
ที่ถ่าย teaser อ้วนแล้วเหรอเยอะ
ถ้าน้องชายผมหุ่นดีก่อนที่จะได้ถ่ายท่านขุน ผมจะเลี้ยงโอมากาเสะเขาหนึ่งมื้อผมสัญญาเออเออแต่ขอหุ่นแบบดีๆนะ
เขาบอกว่าเขาก็เล่นด้วยนะ
แล้วเราก็ขออนุญาตนะคะ เราเราขออนุญาตไปคุณพ่อคุณแม่สวัสดีค่ะท่านสวัสดีค่ะ
เขียนไม่เอาทำอย่างนั้น
ขอสักสักห้านาทีได้ไหมแม่
ได้ค่ะ
สี่นาทีพอ
ภูมิใจกับลูกๆ
เอ้าไม่เห็นเหรอ ไม่ต้องถาม
หนูมาทันซีนที่แม่ร้องไห้ด้วยนะ
ไม่ได้ร้อง
เป็นแบบว่าซึม
สงกรานต์
สงกรานต์
สาดน้ำมันเปียก
รอติดตามแล้วก็รอรีวิวทุกเรื่องเลยของ Change ของ Original ฝากด้วยของเรื่องนี้เป็น
ฝากทั้งหกเรื่องเลยนะคะ
เพราะนั้นฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะพี่พี่ขอบคุณค่ะต้องดูนะครับทุกคนครับ
ตื่นเต้นไปแล้วงานกับเราทำจริงเพราะว่า เรื่องราวมันก็จบไปจบไปแล้ว เวทาย
ลูกที่รักที่สุดชื่ออะไรโอ้
เธอไม่พูดไปเรื่อย
แล้วก็พูดไปเรื่อยเหมือนเธอนั่นแหละ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยอุ้ย
โอ้หัวใจหัวใจอะไร
มันหลุดจริง
ว้าสีนะเอ้โอ้โห
ๆไม่ใช่มันหลุดจริงๆ
แต่คำว่าภูเขา
เรื่องหน้ามีปืนนะจ๊ะ
อะไรนะเขามีคู่ไม่จริงเหรอน่ารักจังเลยอ่ะแค่นี้พอ
แต่
ไงสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้ง
ครับ
กับสิงสาลาตาย
ครับ
character ต่างกับ Pit Babe สอง
บ้าง
จะเป็นสารวัตรละ
เฮ้ย
จะเป็นหนุ่ม
แต่เธอได้ขี่บิ๊กไบค์ในเรื่องแล้วนะซึ่งมันคือเธอ
ฝัน
เออมันคือ
แต่มันก็เป็นอีกแนวหนึ่งแต่ว่าโอเค
ใช่ นี่คือแบบชอบมากเวลาเธอลง story แบบแว้นไปเอออะไรเงี้ย อยากแบบว่าถ้าเกิดว่ามีโอกาสอยากซ้อนสักทีนึงอะไรเงี้ยจริงๆอันนี้พูดจริงๆนะ
แล้วก็แบบใน teaser ปะ
ไม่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 เอาไม่เอา
ว้าว
อ๋อเหรอไปเรื่อยเหมือนกันนะเรา
ไปเรื่อยเหมือนกันนะ
ไปเรื่อยเหมือนกันนะคุณยังไง character เรื่องนี้
ทูบครับนี่
มึงเจลชัดมาก
ว้า
เจลแบบว่า
เจลเด่น
มึงเจลเด่นเกิน
อย่าไปบอกสิ
เจลคือแบบ
นี่คือเล่นเป็นผัว
น่ารักมากเลย
เราเราไปถึงเล็บได้ไงเราไม่ทุ่มกันแล้วเหรอ
เออ character เป็นยังไงนะทาที่รักจ๋า
นี่ก็คือรอบนี้จะเป็นหนุ่มแบบ เรียกว่าหนุ่มแบบ introvert หน่อยอยู่กับตัวเองเพราะว่า เพราะว่าเขามีพลังที่แบบเห็นผีนี่แหละเขาเลยจะไม่ค่อยสุงสิงกับใคร
ค่ะ
แล้วก็เป็นแบบสถาปัตย์แบบวาดรูป สเก็ตสเก็ตอะไรสเก็ตผี
สเก็ตรูปผี
สเก็ตรูปผีเขา
เฮ้ย อ๋ออันนี้เขาเป็นผีเหรอ
ไม่
โอ้โหแรงมาก
ชงแรงนะเธออะ เหมือนเหมือนเจ้าของช่องมีอะไรกับนักแสดง
ไม่เลยฉันไม่เคยมีอะไรกับพาเวลเลยใครที่บอกว่าฉันเนี่ยใครที่บอกว่าฉันเนี่ยเป็นคู่อริกับพาเวลเธอเข้าใจใหม่ฉันไม่ได้เป็นคู่อริเขาฉันไม่ได้เป็นอะไรกับเขาแล้ว
แรงนะ
ฉันพูดเล่น
มามี
มามี
ใช้สื่อเขาใช้สื่อเขา
กะให้กูตายเลยดิ
กะแบบปิดช่อง
รักรักเหมือนเดิมรักทั้งคู่เหมือนเดิมกู support เสมอ แต่แค่ถ้ามีถ้ามีโปสการ์ดกูก็เลือกของกูคนเดียว
เออจ้ารู้แล้ว
มันรักอ่ะ
เข้าใจ
ใจมันรัก
ให้ได้
โทรหาพี่นัททิวบอกว่าหน้ากูใจเอง
เลยดิ
เพราะเขาออกกำลังกายหนักมากทุกคนเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับเรื่องนี้และเตรียมความพร้อมสำหรับผลงานต่อๆไป
ครับ
ที่ต้องบอกนี้เลยแล้วก็แฟนๆก็รอแล้วก็พี่เบฟสองด้วย
อันเนี้ยเราเพิ่งรู้นะ
รู้วันไหน
เราเพิ่งรู้เร็วๆนี้แหละประมาณ ไม่ถึงสองเดือนนะ
ก็คือรู้
ก็คือง่ายๆว่า
รู้ถ่าย
เอาง่ายๆเลยอ่ะรู้เพื่อที่จะเตรียมตัวไปถ่าย
ใช่แล้วบทก็ไม่รู้
แล้วก็เซอร์ไพรส์เหมือนทุกคน
ใช่
เพราะเอาจริงๆคือทุกคนก็ไม่รู้ว่าบทมันจะอะไรยังไงก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ เขาบอกว่าเขาจะเปิดโลกพี่เบฟเข้าไปอีก
แสดงว่าจริงๆอ่ะปีนี้สองเรื่องหลักที่หนักๆเลยนะ คือสิงสาราตาย ซึ่งเขาบอกว่านิยายสิงสาราตายก็คือดังมากเช่นเดียวกันคนอ่านเยอะมากแล้วก็มีพี่เบฟเขาทำเป็นภาคสองด้วย กดดันไหม
เหมือนอย่างที่พี่ชอตพูดบนเวทีเลยว่าเออว่าซีซั่นสอง กดดันตัว
มันชอบเป็นแบบ
ใช่
อาถรรพ์ไง
แต่ก็อย่างที่พี่เขาพูดนั่นแหละก็คือผมรู้สึกว่าถ้าเราแบบสนุกกับมัน enjoy กับการถ่ายทำเนี่ยมันก็น่าจะออกมาดีแล้วก็ถูกใจแฟน
ยังไงก็ดังอยู่แล้ว เขาเขาบอกเห็นเขาบอกว่า
สาธุ
เห็นเขาบอกว่ามีคนชื่อเจมส์นะลงรอดัน
รออยู่ใช่ไหม
รอผลักดันอยู่เขาบอก
ได้เลย
โดยเฉพาะซีนที่แบบคนชื่อกูออกอ่ะเขารอเขารอแคปลงทวิตเลยอย่างเงี้ย ฉันรักเธอพาเวลเอาจริงๆเธอต้องดูออกนะว่าจริงๆแล้วว่าฉันรักเธอที่สุด
ใช่
ฉันน่ะทำคอนเทนต์แบบนี้เพราะว่าให้คนจะสงสารเธอ
อ๋อเหรอ
เออคนจะได้ไปรุมรักเธอ
นี่เป็นแบบ emotional marketing นะ
ใช่
เป็นแผนแบบ
เห็นไหมล่ะ
แผนนะ
คนก็จะรู้สึกว่าอุ้ยเอ็นดูน้องพาเวลมันไม่ได้โดนเจมันรักเออไปรักพาเวลอย่างเงี้ยเข้าใจปะ เออแต่ของกูนี่คือรักจริง น่ารักมากเลยอ่ะทุกคนทำไงดีวะ
ต้อง support ไง
อ่ะให้อ่ะ โอ้โห
เอาเลยเหรอ
โอ้โหเปเลยดิ
เอาเลยดิ
ของก็เยอะแยะแล้วเปก็ให้มาเยอะแยะแล้ววันก่อนก็มานั่งโชว์ของขวัญยังถ่ายรูปปวดอยู่
โหรู้ทุกอย่างเลยอ่ะ
นี่ทุกวันนี้นะขอสารภาพอย่างหนึ่ง จำรูปที่เราถือรูปเธอไปเขาดาวได้ปะ
อ่าฮะ
เออทุกวันนี้ยังอยู่นะรูปนั้นนะอยู่ในรถนะ
เออที่เอาไปเที่ยวด้วยเลย
ใช่เที่ยวด้วยอยู่ในรถตลอดเวลาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้อยู่ในรถไม่ว่ารถคันนี้จะไปถึงไหนกูไปด้วย
โอมเป็นลูกกู
อ่า
เลิศปะ
ขับขี่ปลอดภัยด้วยครับ
ใครก็ได้มานั่งอีกทีก่อน
รูปเธอก็มี
อ๋อ
อยู่ที่บ้าน
พูดช้ามากเลยอ่ะ
อยู่ที่บ้านเออรูปเธอ
อ๋อเหรอ ไม่ไม่พาไป
อยู่ในห้องนอน
อ๋อ
ว้า
กลัวเหนื่อยกลัวเหนื่อยให้อยู่บ้าน
อยู่ในห้องนอน น่ารักรูปพาเวลวางอยู่อ่ะขอบคุณมากวันนี้จอยจอยเดี๋ยวให้น้องไปพักผ่อนดีกว่าทุกคนทุกคนเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ไอเขาเรียกว่าดาราแบบดารากะเลียวกะลาดคนหนึ่งอะพูดตรงๆ
ขอบคุณ ครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตสัมได้ไหมคะ
ได้ครับ
นี่
ยังไงลูกมีกี่โปรเจกต์ครับลูกแม่
ป๊อปไม่โย สองโปรเจกต์ครับ
เฮ้ยเล่นเล่นสองเรื่องเลยเหรอออกเรื่องละสอง อี พี อะนะสี่ อี พี รวมกันสองเรื่อง มีสองเรื่องเรื่องแรกชื่อเรื่องว่า Pit Babe สอง
ฉันนี่แหละท่านขุน เล่นฉันเล่นเป็นบรรจง
ตัวหลักตัวเด่นอยู่นะเป็นตัวนำอยู่นะ
เป็นไงวะตื่นเต้นไหมสองโปรเจกต์
ตื่นเต้นเพราะว่า character ก็ใหม่ด้วย
เออ
คนละขั้วเลยอ่ะ
ห้าสี่สามสองหนึ่งไปปึ๊บ
อุ้ยนิ่งเลยเหรอ
เฮ้ยนิ่งเลยเหรอเป็นป๊อปเวอร์ชันเดิมอ่ะทุกคนฝากติดตามลูกชายด้วยนะคะ
หัวแก้วหัวแหวน
ป๊อป
พร้อมนะครับหนึ่ง สอง
อ๋อ ตามมาพอดีว่าพี่
เราก็อยากเห็นผลงานนะฮะของน้องๆนะครับที่เป็นน้องใหม่นะครับอีกหลายคนทีเดียวนะครับก็ฝากติดตามรับรองว่าจัดหนักแน่นะฮะในปีนี้
จัดหนักจัดเต็มครับพี่เป้ครับ
และจบไปแล้วกับการสัมภาษณ์น้องๆค่าย Change สองห้าหกหนึ่ง Original เลยหกเรื่อง
Exclusive มาก ใช่
exclusive ไหมพวกเราอ่ะ
exclusive มากแล้วน้องก็ให้ความร่วมมือเราดีมาก
ใช่แล้วสนุกสนานมากทุกคนในคลิปนี้
ใช่แล้วต้องบอกเลยว่าที่เราเล่นกับน้องๆไปเนาะก็คือเราสนิทกัน
แกแกฉันสนิทกันฉันคุยเล่นกันปกติเพราะฉะนั้นน่ะที่เล่นไปทั้งหมดเอาเป็นว่าสนิทกันอย่าถือสาเออแล้วก็เราก็เอ็นดูน้องๆเนาะ
เราสนิทกันเออ เรา happy เรา happy น้องๆก็ happy ใช่แล้วน้องก็แบบว่ารักเราแบบ
เรื่องหนึ่งเรื่องในหกเรื่อง
อุ๊ย ก็สิงสาราตายแหละ
สิงสาราตายพี่เอง
ฉันเนี่ยแหละ
เฮ้ย
ท่านขุนที่สวยที่สุดในสยาม
นี่ไง เข้าใจไหม
คุณโกศลเออเราด้วยความที่เราเป็นแฟนเว็บตูนด้วย
ใช่
อ่า
พี่หรอถ้าพี่เรื่องหนึ่งเรื่องหรอ
ยากเนาะ
ปู ปู เรื่อง
ทุเรียนเหรอ
ฉันนี่แหละคือท่านขุน
เออใช่ไหม
ใช่เพราะจริงๆอ่ะเรื่อง
ดูเป็นจริตเธอมาก
ฉันเป็นคนเอาเรื่องนี้มาให้พี่ชอ
จริง
เฮ้ยดีหมดเลยเอาเป็นว่าทั้งหกเรื่องน่าติดตามหมดเลย
แล้วคุณล่ะคะเลือกเรื่องไหน
เอาเป็นว่าชอบเรื่องไหนคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้กันแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ถ้าเกิดว่าค่ายไหนมีอะไรที่ไหนเปิดตัวอะไรยังไงเดี๋ยวเจมส์จะตามไป exclusive แบบนี้ทุกคนได้ดูอีกอ่าฝากไว้ด้วยละกันแล้วก็ฝากติดตามสมาชิกหนังหน้าโรงทั้งสองคนด้วยอ่ะฝากด้วยละกันนะฮะกับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe วันนี้พวกเราสามคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ใช่
ใส่เสลี่ยงไปกูจะไปตบมัน